อะไรที่เราเคยล้มเหลวในอดีต อะไรที่เราเคยผิดหวัง ผมอยากให้พวกเรามองข้าม และเดินไปข้างหน้า สิ่งที่มันทำปัญหาให้กับชีวิตเรา สิ่งที่มันเคยสร้างบาดแผลให้เรา ผมไม่อยากให้พวกเราเดินเข้าไปสู่จุดนั้น วันนี้การที่เราจะสร้างชีวิตใหม่ สร้างอนาคตใหม่ มันสู้เราไปสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตไม่ดีกว่าแล้วครับ ที่เราจะเดินไปแก้ไขปัญหาเรื่องเดิมๆ นี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากไปถึงท่านผู้ชม ถ้าย้อนกลับมาถึงอาชีพพวกเราเหมือนกัน รูปแบบเดิมๆที่พี่น้องเกษตรกรไทย ถูกเอารัดเอาเปรียบ ขายของไม่ได้ราคา วิถีชีวิตวันนี้ยังยากลำบาก ลูกหลานจะไปทำงาน มีเส้นมีสายหรือไม่ ก็เกิดคำถามขึ้นมา วันนี้เราทิ้งภาพลักษณ์เหล่านี้ออกไป ทิ้งสังคมแบบนี้ออกไป และสร้างสังคมที่มันดีงามและสังคมที่ถูกต้อง แบบนี้จะดีกว่าไหมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ใต้ต้นยางนานะครับที่คุณพ่อผมได้ปลูกไว้ ซึ่งต้นไม้ที่พอที่จะเป็นร่มเงาได้ที่อยู่ในโคกหนองนาบริเวณที่ผมนั่งอยู่ ก็มีต้นยางนาต้นนี้ต้นเดียวแหละครับ ถ่ายทอดเรื่องราวด้านหลังให้ท่านผู้ชมได้เห็นบ่อน้ำนะครับ ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าแล้ง แต่น้ำก็ยังเต็มบ่อนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมดีใจนะครับ ที่ผมได้ทำมาสำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมสอบถามผมมานะครับอยากที่จะให้ผมช่วยเล่าให้ฟังนะครับว่าในการที่คุณหมอมาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกร พี่น้องคนไทยได้ทำโคกหนองนา มันจะช่วยให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีแบบไหนได้บ้าง และสิ่งที่คุณหมอกำลังที่จะผลักดันกำลังที่จะช่วยทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพี่น้องเกษตรกรไทยคืออะไร ผมเชื่อว่านี่อาจจะเป็นคำถามที่หลายๆคนก็อยากที่จะรู้ว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ผมอยากจะอธิบายท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับ จากการที่ผมได้มีโอกาสผ่านการทำงานมาหลายอาชีพ ผมผ่านการทำงานเป็นข้าราชการ ผ่านการทำงานเป็นเจ้าของบริษัทเครื่องมือแพทย์ ผ่านการทำธุรกิจมาก่อนนะครับเมื่อผมมองปัญหาสังคมโดยรวม มองสภาพสถานการณ์ประเทศไทยณขณะนี้ มันค่อนข้าง เป็นภาวะที่ประเทศไทย กำลังจะเกิดปัญหา ในเรื่องของการสร้างรายได้ ของพี่น้องประชาชน อดีตที่ผ่านมาประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ มีบริษัทต่างๆจากทั่วโลกเข้ามาตั้งโรงงานอุตสาหกรรม พี่น้องประชาชนคนไทยผู้ใช้แรงงาน ก็ยังมีรายได้ที่เกิดจากการไปเป็นลูกจ้างไปเป็นพนักงานบริษัท ส่งรายได้เหล่านั้นมาเลี้ยงครอบครัว มาเลี้ยงพี่น้อง ลูกหลาน แต่วันนี้ภาวะการแข่งขัน จากเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และก็ระบบการสื่อสารโซเชียลมีเดียต่างๆมันทำให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมอย่างมากทั่วโลก และมันก็ส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทย ซึ่งวันนี้ประเทศไทยเอง อุตสาหกรรมเอง หลายๆบริษัท ก็ได้ย้ายฐานการผลิตจากประเทศไทยไป มันก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ว่าประเทศไทยเราจะ หาอาชีพอะไรเพื่อที่จะมา เลี้ยงปากเลี้ยงท้องและมาต่อสู้ดิ้นรน เพื่อทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้ พื้นฐานหลักของประเทศไทยก็คือเรื่องของการเกษตร คนไทยโดยส่วนใหญ่เป็นชาวไร่ชาวนามาโดยตลอด แต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือ พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนายังยากจน ไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ พอหันกลับไปมองเรื่องของการช่วยเหลือจากภาครัฐเอง ภาครัฐเองก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือ ให้พี่น้องประชาชนหลุดพ้นจากภาระหนี้สินได้ สาเหตุมันก็มาจากหลายๆปัจจัยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นก็คือ ขาดความเข้าใจ ในปัญหาของพี่น้องเกษตรกรอย่างถ่องแท้ และก็ขาดองค์ความรู้ ในการที่จะแก้ไขปัญหา เพราะคนที่มา เป็นผู้บริหารประเทศ มันก็มาจากหลากหลายอาชีพหลากหลายประสบการณ์ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ในความคิดของแต่ละคน เราไม่รู้ว่านักการเมืองที่มาเป็นผู้นำประเทศ เขาคิดเห็นอย่างไรเขาอยากเห็นพี่น้องประชาชน อยู่ดีกินดี อยากหมดหนี้หมดสินหรือเปล่า หรือเขาเพียงแค่จะมาอาศัยฐานของพี่น้องประชาชน แล้วก็มาสร้างนโยบายขายฝัน แต่เขาก็ยังได้รับเลือกเข้าไปทุกปีทุกปี ความจริงใจในการแก้ไขปัญหา มันมีมาก และเมื่อผมมองกลับมายัง เรื่องของสินค้าเกษตรต่างๆ กลุ่มทุนที่ครอบงำประเทศไทยอยู่วันนี้หรือคนที่เป็นพ่อค้าคนกลาง ก็ยังมุ่งแสวงหารายได้ แล้วพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกร จะมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้อย่างไร และพอไปมองสถานการณ์ของสังคมโลกวันนี้ สังคมโลกวันนี้ก็เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ทุกประเทศทั่วโลกวันนี้ก็เริ่มที่จะมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมต่างๆในโลกนี้เป็นจำนวนมาก ประเทศที่เคยร่ำรวยจากการขายน้ำมัน อนาคต ก็ยัง กังวลอยู่ว่า จะมีการเลิกใช้น้ำมันหรือไม่ ประเทศที่เคยเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ ในหลายๆประเทศทั่วโลก เช่นสหภาพยุโรปเอง อย่างเช่นเยอรมัน วันนี้ก็มีการปลดคนงานเป็นจำนวนมาก ภาวะสงครามที่มีการรบพุ่งกันอยู่ ก็มีอยู่หลายภูมิภาคทั่วโลก ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีความสงบสุขเลย จากที่ผมพูดมาคือมันคือปัญหาที่ผมมองเห็น และเมื่อผมกลับมาสำรวจและกลับมามองในประเทศไทย ผมกลับเห็นสิ่งที่ผมกังวลใจ นั่นก็คือเรื่องของค่านิยม เรื่องของทัศนคติ เรื่องของมุมมอง วันนี้ถ้าเรากลับมามองในสังคมไทย เราจะเห็นปัญหาเรื่องของความแตกแยกในสังคมมีสูงมาก เราจะเห็นเรื่องของการชิงดีชิงเด่น การเอารัดเอาเปรียบ พี่น้องประชาชนตาสีตาสา หรือคนที่ต้องการโอกาส ก็ยังเกิดความเหลื่อมล้ำในการที่จะเข้าถึงโอกาสต่างๆ ยังมีระบบเส้นสายระบบพรรคพวก ผมก็เลยอยากที่จะนำเสนอ ผ่านทางช่อง YouTube ช่องหมอมานะศรีจันทร์ ที่นำเสนอเรื่องราวที่มันจะสามารถสร้างค่านิยม สร้างทัศนคติ สร้างมุมมองที่เปลี่ยน สร้างความเชื่อที่เปลี่ยนไป ว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะทำให้คนในสังคม กลับมามองในเรื่องของความถูกต้องความดีงาม เรื่องของจริยธรรมคุณธรรม ทำไมผมถึงยึดเรื่องนี้ ทำไมผมถึงเน้นเรื่องนี้ ผมเคยผ่านการทำงานไม่ว่าจะเป็นระบบราชการ ผมก็เห็นระบบเส้นสายในวงการราชการ พอผมมาทำเรื่องของธุรกิจ ผมก็เห็นเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของการสร้างความร่ำรวย เห็นเรื่องของการทำอย่างไรให้เกิดความมั่งคั่ง ทุกๆคนก็จะมุ่งแสวงหาแต่เงินตา แล้วสังคมมันจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้ามันยังมีคนที่เดือดร้อนอยู่ ผมก็เลยพยายามที่จะนำเสนอแนวคิด นำเสนอการที่เราจะยืนหยัดในความถูกต้องในความดีงาม หลายคนก็อาจจะถามผมว่า แล้วมันจะมีโอกาสสำเร็จไหม แล้วมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม แล้วมันจะสู้กับระบบทุนนิยมได้ไหม ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ ตราบใดที่พวกเรามีความฝัน เราก็ย่อมที่จะมีความหวัง ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยที่ผ่านมา เพราะมันเกิดความเหลื่อมล้ำ เกิดความไม่ยุติธรรม เกิดความเอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว มันถึงทำให้พี่น้องประชาชน ถึงได้เกิดความยากลำบาก และวันนี้ในเมื่อพวกเราไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เราก็พึ่งพาตนเองนี่แหละ โดยการพยายามที่จะสะสมความดีในตัว สะสมความถูกต้อง แล้วค่อยๆขยายวงกว้าง จับกลุ่มรวมกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน เพราะคนที่ไม่มีอุดมการณ์ ที่ยังไม่ได้รู้สึกรู้สากับเรื่องความดีความถูกต้อง ความเหมาะสม มันไม่มีประโยชน์หรอกครับ วันนี้เราไม่จำเป็น ที่จะต้องไปเอาคนที่คิดแบบที่ไม่มองสังคม คิดเอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว มาทำงานร่วมกับพวกเรา ผมอยากเห็นคนที่มีอุดมการณ์ ที่ยึดมั่นในคุณภาพที่ยึดมั่นในความดีงาม ที่ยึดมั่นในความสุจริตยุติธรรม และเราจะนำพาผลผลิตทางด้านการเกษตร ที่เราได้วิเคราะห์ที่เราได้ศึกษาที่เราได้เรียนรู้กับมัน แล้วค่อยๆนำเสนอ และขายออกไปสู่ตลาดภายนอก หลายคนก็อาจจะตั้งคำถามผมว่า จะเอาช่องทางการตลาดช่องทางไหนมาขายแข่งกับนายทุนมาแข่งกับเจ้าสัวต่างๆ ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมกังวลเรื่องพวกนั้นครับ ผมอยากให้พวกเราเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ วันนี้ให้พวกเราเริ่มกลับไปสร้างโคกหนองนาตัวเอง เริ่มกลับไปสร้างผลผลิตตัวเองให้ได้ เมื่อเรามีผลผลิตเราก็ค่อยๆนำเสนอค่อยๆวางแผนเป็น step step ไป ผมผ่านเรื่องราวของการทำงาน ในการทำธุรกิจมาก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ผมได้คิดและผมก็ได้วางแผน แต่สิ่งที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจอยากให้ เอฟ ซี เข้าใจก็คือ เราจะทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะสร้างพลัง สร้างอำนาจต่อรอง สร้างความเชื่อมั่น ให้กับผู้บริโภคให้ได้ ตราบใดที่พวกเรา ไม่มีจุดขายไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง เห็นคนอื่นทำไปวิ่งทำตามเขา มันไม่มีประโยชน์ครับ การที่เราจะทำธุรกิจได้วันนี้เราต้องคิดต่าง เราไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าเราทำไปแล้วเราจะไปขายไข่ วันนี้ขอให้เราเริ่มตีไข่ให้แตก สร้างผลผลิตตัวเองให้ได้ เดี๋ยวมันจะมี step สอง step สามตามมา เราไม่จำเป็นที่ต้องเก่งทุกเรื่อง ผมได้คุยกับทีมงานผมได้คุยกับ เอฟ ซี หลายๆคน ผมบอกว่าวันนี้พวกเราควรที่จะดึงคนที่มีศักยภาพ คนที่มีความสามารถในแต่ละด้าน แล้วดึงพลังเขาออกมา แล้วเราจะเอาความรู้ของหลายๆคนมารวมกันได้อย่างไร และจะสามารถที่จะผนึกกำลังกัน เพื่อที่จะทำให้มันถึงเป้าหมายที่พวกเราวางไว้ได้อย่างไร นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมพยายามที่จะเสนอแนวคิด พยายามที่จะเสนอมุมมองออกไปให้ท่านผู้ชม ถามว่าวันนี้ถ้าพวกเราไม่ลุกขึ้นมาตื่นตัว ไม่ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะหาทางแก้ทางออกให้กับชีวิตเรา อนาคตลูกหลานพวกเราจะฝากไว้กับเรื่องอะไรได้จะฝากไว้กับใครได้ ในเมื่อสังคมไทยวันนี้ยังเป็นสังคมแห่งความเหลื่อมล้ำ สังคมแห่งการเอารัดเอาเปรียบชิงดีชิงเด่นฉกฉวยผลประโยชน์ แต่ท่านผู้ชมก็ลองศึกษามองดูประวัติศาสตร์ การล่มสลายของประเทศจีนเกิดสามก๊กขึ้นมา เกิดการแตกแยกจาก ระบบจักรพรรดิ เกิดเป็นสามก๊กขึ้นมา กว่าที่จะรวมกันเป็นประเทศจีนได้ใหม่ ใช้เวลาถึงหกสิบปี วันที่แตกแยกเพราะความคิดเห็นที่แตกต่าง จนวันหนึ่งสามารถที่จะรวมและสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ วันนี้เป็นอย่างไรครับ ประเทศจีน กลับยิ่งใหญ่กลับประสบความสำเร็จ อะไรที่เราเคยล้มเหลวในอดีต อะไรที่เราเคยผิดหวัง ผมอยากให้พวกเรามองข้าม และเดินไปข้างหน้า สิ่งที่มันทำปัญหาให้กับชีวิตเรา สิ่งที่มันเคยสร้างบาดแผลให้เรา ผมไม่อยากให้พวกเราเดินเข้าไปสู่จุดนั้น วันนี้การที่เราจะสร้างชีวิตใหม่ สร้างอนาคตใหม่ มันสู้เราไปสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตไม่ดีกว่าแล้วครับ ที่เราจะเดินไปแก้ไขปัญหาเรื่องเดิมๆ นี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากไปถึงท่านผู้ชม ถ้าย้อนกลับมาถึงอาชีพพวกเราเหมือนกัน รูปแบบเดิมๆที่พี่น้องเกษตรกรไทย ถูกเอารัดเอาเปรียบ ขายของไม่ได้ราคา วิถีชีวิตวันนี้ยังยากลำบาก ลูกหลานจะไปทำงาน มีเส้นมีสายหรือไม่ ก็เกิดคำถามขึ้นมา วันนี้เราทิ้งภาพลักษณ์เหล่านี้ออกไป ทิ้งสังคมแบบนี้ออกไป และสร้างสังคมที่มันดีงามและสังคมที่ถูกต้อง แบบนี้จะดีกว่าไหมครับ เราค่อยๆเดิน ค่อยๆจับกลุ่ม ค่อยๆคิด ค่อยๆช่วยเหลือกัน ถ้าคนที่มารวมกลุ่มกันมีคุณธรรมในจิตใจ มีความเห็นอกเห็นใจกัน ผมว่านั่นแหละคือสังคมที่บริสุทธิ์ที่จะทำให้ทุกคนอยู่ได้ การที่วันนี้เกิดความสั่นคลอนในการใช้ชีวิตเพราะอะไร พี่น้องคนไทยไม่สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้ หันหน้าไปทางไหน ก็มีแต่จะเอาเปรียบ ก็มีแต่จะฉกฉวยผลประโยชน์ นี่แหละครับผมถึงบอกว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดี ที่พวกเราจะได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ถูกต้อง สร้างค่านิยม สร้างความเชื่อที่ถูกต้อง ยึดในความดีงาม เพราะความดีงามนี่แหละจะคือสิ่งที่มันคงอยู่ แต่ความยิ่งใหญ่อำนาจ ตำแหน่งหัวโขน มันคือสิ่งที่จอมปลอมครับ เมื่อเราได้ความเชื่อมั่น ได้รับความเชื่อถือ มันจะทำให้สังคมเขาตอบรับเราเองครับ ถ้าเราไม่ได้มีบาดแผล ไม่ได้มีความเสียหาย ไม่ได้ทำความเสื่อมเสียให้กับใคร นั่นแหละคือโอกาสที่พวกเราจะได้สร้างอนาคตของตัวเอง วันนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ทำให้หลายๆคนได้คิด ที่ทำให้หลายๆคนได้เข้าใจถึงการที่เราจะสร้างอนาคต เพื่อที่ทุกคนจะได้ลืมตาอ้าปากได้ เพื่อที่พวกเราจะได้สร้างอนาคตไว้รอลูกหลานพวกเรา และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ